เราจะมาเจาะลึกในประเด็นโต๊ะทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือในปีนี้ มันจะทำให้พลังงานจังหวะและโอกาสต่างๆ เข้าหาคุณอย่างง่ายๆ เมื่อไหร่ที่มีเรื่องไม่ปลอดภัยหรือเรื่องที่อาจจะส่งผลกับคุณในเชิงร้าย คุณจะมีเซนส์รู้เรื่องก่อนอยู่เสมอ ฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับรายการมันตระสยาม ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือทอง ในระบบวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน สิ่งที่ควรมีบนโต๊ะทำงานประจำปีเสือทอง กับสิ่งที่ต้องห้ามบนโต๊ะทำงานประจำปีเสือทอง วันนี้เราอาจารย์แขกรายการมันตระสยามจะมาแนะนำเคล็ดลับไม้เด็ดที่ใช้บนโต๊ะทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือทอง อันดับแรกเลย คุณควรจะต้องดูแลโต๊ะทำงานคุณอย่าให้มีความรกมากเกินไป แล้วควรจะต้องมีของใช้จริงวางอยู่บนโต๊ะทำงาน เช่น หากคุณทำงานเกี่ยวกับเอกสารก็ควรจะมีแฟ้มของเอกสาร หากคุณทำงานเกี่ยวกับการเงิน ก็ควรจะต้องมีสัญลักษณ์เรื่องการเงินการทองอยู่บนโต๊ะทำงาน หรือคุณเป็นผู้ที่มีความตัดสินใจ เป็นบุคคลที่ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นเช็ค เซ็นอนุมัติต่างๆ ตำแหน่งของปากกาก็ควรจะวางในตำแหน่งที่ถูกต้อง เราจะมาเจาะลึกในประเด็นโต๊ะทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือในปีนี้ สิ่งที่เป็นมงคลที่สุดประจำปีเสือสำหรับโต๊ะทำงาน ในปีนี้รายการมันตระสยาม มีวัตถุมงคลที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเหมาะกับการใช้บนโต๊ะทำงานประจำปีนี้เป็นอย่างมากคือ กิเลนไฟ กิเลนไฟเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับพลังงานปีเสือ แต่กิเลนไฟเป็นสัตว์มงคลของเหมาซานที่ว่าด้วยเรื่องการก่อเกิดทุกชนิด พลังงานปีนี้ปีเสือทอง ได้รับพลังงานจากกิเลนไฟในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานได้กล่าวเอาไว้เป็นเช่นนั้น หากคุณมีโต๊ะทำงานแล้วคุณวางกิเลนไฟไว้บนโต๊ะทำงาน มันจะทำให้พลังงานจังหวะและโอกาสต่างๆ เข้าหาคุณอย่างง่ายๆ รวมถึงกิเลนเป็นสัตว์มงคลที่ว่าด้วยเรื่องการมีเซนส์อยู่ในตัว เมื่อไหร่ที่มีเรื่องไม่ปลอดภัยหรือเรื่องที่อาจจะส่งผลกับคุณในเชิงร้าย คุณจะมีเซนส์รู้เรื่องในสิ่งต่างๆเหล่านั้นก่อนอยู่เสมอ พลังงานบนโต๊ะทำงานกับวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานเป็นสิ่งที่คุณควร ให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ เพราะว่าการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นเทรดหุ้นเทรดทองเทรดฟอเร็กซ์หรือแม้กระทั่งเล่นคริปโต โต๊ะทำงานมีผลหมดในเชิงระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน เพราะฉะนั้น คุณไม่ควรพลาดวัตถุมงคลที่เป็นเคล็ดลับไม้เด็ดที่มีอยู่บนโต๊ะทำงานประจำปีเสือปีนี้คือกิเลนไฟ หากคุณมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของทำอย่างไรล่ะโต๊ะทำงานเราจะถึงวางอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องทำอย่างไรล่ะโต๊ะทำงานเราถึงจะถูกต้องตามหลักดวงเรามากที่สุด ให้คุณติดต่อเพจรายการมันตระสยามทางทุกช่องทางเพื่อเสริมดวงคุณไม่ให้เกิดความผิดพลาดกับฮวงจุ้ยระบบโต๊ะทำงานของวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน อย่างไรแล้ววันนี้เราขอฝากเคล็ดลับไม้เด็ดโต๊ะทำงานระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานไว้ แค่เพียงเท่านี้ โปรดอย่าพลาดในการติดตาม ทุกคลิป ทุกเทปของระบบฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานสวัสดี